การไลฟ์นะคะ เข้าไปที่โปรไฟล์ของเราเนาะ แล้วก็ไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ถ่ายทอดสดกดลงไปเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เลือกตรงไม้คทาตรงนี้ค่ะ กดลงไปแล้วก็เลือกแอปตรง อันนี้เลย อันนี้นะคะ หน้ามันจะสว่างนิดนึง เห็นไหม อืม หน้ามันจะเรียบนะ เลือกแอปตรงนี้เนาะ แล้วก็กดลูกศรไป แล้วก็กดตรงที่เริ่มถ่ายทอดสดเลยเนาะ อืม ถ้าใครที่ยังไม่กล้ากดแบบว่าจริงจังอยากดูว่าตัวเองออกมายังไง เอาตัวเองให้อยู่ตรงกลางนะ กดไปที่สาธารณะเนาะ แล้วกดไปที่เพิ่มเติม กดไปที่เฉพาะฉันก่อน แล้วก็เริ่มกดถ่ายทอดสดเนาะ มันจะเริ่มแบบนี้ค่ะ สาม สอง หนึ่ง อ่ากำลังเริ่มเนี่ยคือเริ่มถ่ายทอดสดแล้วเนาะ อันนี้คือเฉพาะฉันเนาะ แต่ว่าถ้าไลฟ์ให้ออนดูต้องไลฟ์ที่เป็นสาธารณะเนาะ ไม่งั้นออนจะไม่เห็นไลฟ์ของคุณเนาะ จะไม่เห็นไลฟ์ของคุณ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ ลอง ลองดูเนาะ เอาตาม ตามวิธีที่ออนบอก แล้วก็ลองดู หน้าอาจจะยังไม่ต้องจัดเต็มนะ